ในขณะที่พี่โตกำลังเดินเดินอยู่นั้น จู่ๆพี่โต ก็ได้เหลือบไปเห็นกลุ่มชายผิวสีหลายคนในชุดสูทพวกเขานั้นยืนอยู่ใกล้ๆ ข้างกายของพวกเขา มีโลงศพใบใหญ่ตั้งอยู่ โอ้ ใช่แล้ว คนเหล่านี้ก็คือนักเต้นแบกโลงในตำนาน ที่กำลังเป็นมีมดังในแอป TikTok นั่นเอง พี่โต รีบเข้าไปหาคนกลุ่มนั้นในทันที เพราะเขาเข้าใจแล้วว่าต้นเหตุของศพจำนวนมากนี้ ต้องมาจากกลุ่มคนเต้นแบกโลงเหล่านี้เป็นแน่แท้ เมื่อเดินเข้าไปถึง พี่โต ก็พูดเอ่ยปากออกมาก่อนเลยว่า
พวกนายคือต้นเหตุที่ทำให้มีคนต้องตายเป็นจำนวนมากมายสินะ งั้นฉันเนี่ยก็คงจะต้องยับยั้ง การกระทำของพวกนายให้จงได้
ชายผิวสีเหล่านั้น เมื่อได้เห็นพี่โต ก็เกิดตกใจ เพราะไม่เคยพบเจอกับผู้ชายที่มีกล้ามเต่งตุงมากมายขนาดนี้มาก่อน ชาย